เต๋อใหม่ ล่องเรือสุดโรแมนติกหวานจนมดขึ้น หวานให้สุดกันไปเลยล่ะค่ะสำหรับคู่รักของใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์ หลังจากเพิ่งลงรูปฉลองวันครบรอบรักกัน 4 ปี เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน กับภาพช็อตกอดกันน่ารักน่ารักไปแล้ว โดยล่าสุดเต๋อและใหม่ก็ยังไม่แผ่ว สาดความหวานกันต่อกับภาพโมเมนต์ที่พากันไปร่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามเย็น โดยทางด้านของใหม่ดาวิกาก็ได้โพสต์ภาพพร้อมติดแฮชแท็กสั้นๆไว้ว่า TMANV พร้อมกับแท็กชื่อของเต๋อตรงหัวใจ และภาพนั้นก็หวานเกินบรรยายจริงๆค่ะ ใหม่ในอ้อมกอดของลุง พร้อมกับดอกไม้สีหวานช่อโตที่มอบให้ ส่วนหนุ่มเต๋อก็ไม่พลาด โพสต์เสริมความหวานอีกหนึ่งช็อตกรุบๆ พร้อมกับแคปชั่นว่า Happy Moment #TMANV เรียกว่าไม่ได้หวานกันแค่2ต่อ2ค่ะ แต่ทำให้แฟนคลับได้จิกหมอนไปตามๆกันเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ